สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ จี ที เอ Tour วันนี้เราจะพาไปทัวร์ อัปเดตรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ที่ สิบ ตุลาคม นะครับท่านผู้ชม สิบ ตุลาคมก็เป็นสัปดาห์ ช่วงฮาโลวีนนะครับ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ นี่นะครับ รถฟรีข้างหลังผมนะครับรถฟรีนะคันนี้นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับมีชื่อว่า ไมบัสุเพนนูมบรา เอฟ เอฟ นะครับหรือ ดับเบิล เอฟ นั่นเองนะครับคันนี้ เป็นรถแนว เจ ดี เอ็ม นะครับ เจ ดี เอ็ม นะก็เป็นรถแนว Mitsubishi Eclipse ใช่ไหมเอ๊ะผมจะสั่นไปทำไมนะนี่ยืนกระเด้งกระเด้งอยู่นี่นะนี่นะครับท่านผู้ชมนะเป็นรถแนว Mitsubishi Eclipse นะเป็นรถพวก เจ ดี เอ็ม แบบจ๋าๆเลยนะครับแล้วก็ อยู่ในหนังเรื่อง Fast ด้วยนะแล้วกัน กติกาที่จะได้รถฟรีคันนี้นะครับกด M ดู แอล เอส Car Meet นะครับเลือกไปที่ Price Ride Challenge Place Top three for three days in a row นะครับก็คือแข่งให้เข้าที่หนึ่ง สาม สามวันติดนะครับเมื่อตอนหัวค่ำผมก็ไปแข่งกับเพื่อนๆใน Discord มานะก็เข้ากันไปคนละทีสองทีนะก็ได้มาแล้ว หนึ่งทับสาม นะครับจริงๆแล้วคันนี้ผมมีแล้วนะครับก็ขับดีนะขับดีแนวแนวรถพวกแบบ เจ ดี เอ็ม รถแบบรถสปอร์ตแบบพวกแต่ง custom อะไรอย่างนี้นะครับแต่ง custom ได้สวยเลยนะครับลายสวยด้วยนะครับคันนี้นะ ก็แจกฟรีนะครับเข้าที่หนึ่งถึงที่สาม สามวันติดนะครับก็จะได้รถคันนี้ ไปครองเลยนะครับอ่ะไปดูเลย รถแหล่คันอื่นๆบ้างนะนี่นะท่านผู้ชม แต่งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมี roll bar ด้วยนะ นี่นะสังเกตดีๆนะถ้ารถมีพวกแบบ roll bar อะไรเงี้ยแสดงว่าแต่ง custom ได้แบบ สุดๆเหมือนกันนะนี่นะครับแต่งเหมือนนะแต่งเหมือนคันนี้แต่งแบบแต่งเหมือนในหนังนะครับ นี่นะ นั่งให้ดูก่อนเลยนะครับก็รีวิวรถฟรีตั้งแต่ต้นเลยนะครับรถฟรีตั้งแต่ต้นเลยนะ ไมบัสุเพนูบา ดับเบิล เอฟ นะครับเป็นรถสปอร์ตนะครับเป็นรถสปอร์ตแนว เจ ดี เอ็ม นะนี่ท่านผู้ชมดูทันไหมเนี่ย สวยงามนะครับท่านผู้ชมนะโอ้เวียนหัวรีบออกมาเลยนะครับอ่ะไปดูรถแรกกันดีกว่านะครับ คันนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็บอกท่านผู้ชมเลยนะครับผมนี่บ่นมากเลยนะบ่นกับตัวเองเลยว่าจะมาทำไมกันนักกันหนานะคันนี้นะมาแล้วก็มาอีกนะครับดีบัวชีลาปิด จี ที นะครับอืม ว่ามาบ่อยมากหรือว่าเขาไม่ได้เอาออกไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เอ๊ะเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยไม่เหมือนนะ คันนี้นะครับ เป็นรถ เอ็น พี ซี นะครับเป็นรถ เอ็น พี ซี นะเป็นแนว Aston Martin นะครับเป็นรถสปอร์ตนะขับก็แนว เอ็น พี ซี นั่นแหละขับกันเกลื่อนเลยนะครับก็แต่ว่าไม่มีขายในเว็บนะครับก็ถ้าใครอยากได้ก็ต้องมาซื้อเอานะครับสัปดาห์นี้นะที่ แอล เอส Car Meet นะขับไปแข่งกับ เอ็น พี ซี ได้นะครับคันนี้นะเจ๋งเลยนะ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะเพราะว่าดูแล้วยังธรรมดาไปนิดหนึ่งนะครับ อุ้ยอะไรกระตุกต่อมาคันนี้นะครับ มาอีกแล้วนะแนว Porsche นะครับแนว Porsche คันนี้มีชื่อว่า Fiesta Comet Fiesta Comet นะครับ Comet เลยนะคันนี้ก็แนว Porsche นะครับเป็นแนว Porsche ที่ทำหน้าตาออก ออกมาข้างหน้าได้ไม่เหมือน Porsche นะครับ คันอื่นเขาเหมือนนะมีอยู่สองรุ่นนี้ที่ไม่เหมือนนะข้างหน้านะผมก็ว่าไปนะนี่นะครับ Porsche นะสาย Porsche ต้องมาเก็บนะครับเอาให้ครบทุกคันนะใครที่เป็นแนว Porsche นะครับซึ่ง ผมก็เก็บไปเก็บครบทุกคันแล้วนะครับนะผมก็ Porsche เหมือนกันนะแอบเก็บ Porsche เหมือนกันนะคันนี้เป็น Comet ธรรมดา เอ็น พี ซี นะครับขับกันอยู่ทั่วไปนะแต่เราก็ขโมยมา เป็นของเราเองไม่ได้นะครับเอ้ยผมลืมบอกราคาคันนู้นขอโทษทีนะครับท่านผู้ชมคันนี้ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน เหรียญนะครับก็ราคาประมาณนี้นะราคาเกินแสนรถ เอ็น พี ซี ก็ขโมยไม่ได้นะออกจากเว็บไปแล้วด้วยนะครับอ่ะคันนี้ต่อนะครับ นะ Comet นะครับ Comet รุ่นนี้เป็นรถ เอ็น พี ซี นะครับที่ขับกันเกลื่อนนะแต่เราขโมยมาเป็นของเราเองไม่ได้นะครับ คันนี้เนี่ยมีความพิเศษนิดนึง มันไปแปลงเป็นรถ Comet แบบรถแบบเรโทรคลาสสิกได้นะ ที่เบนนี่นะครับคันนี้นะไปแต่งได้นะที่เบนนี่คันนี้ราคาไม่แพงนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเหรียญเองนะครับหนึ่งแสนเหรียญนะครับ Comet ธรรมดานะรถ เอ็น พี ซี ขโมยไม่ได้นะครับต้องไปหาซื้อเอาอย่างเช่นอย่างนี้นะซื้อเอาในเว็บนะแล้วก็เอ้ยซื้อเอาในเว็บซื้อเอาในเว็บไม่ได้นะไม่มีนะก็ซื้อเอาใน แอล เอส คามีสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ไปอัพเป็น เป็นรถ Porsche แบบคลาสสิกได้นะซึ่งโอ้โหค่าอัพก็ประมาณ เป็นล้านนะครับแต่งนู่นแต่งนี่อีกก็สองล้านเลยมั้งประมาณนี้นะครับ ใครสายพอร์ตนะครับแล้วยังไม่มีต้องมาเก็บนะครับ ผมว่าเก็บนะเพื่อให้ครบนะครับตัวนี้จะมีคล้ายๆกันอีกตัวหนึ่งก็คือ Comet เอส อาร์ นะไฟหน้าจะเป็นเพชรสี่เหลี่ยมเป็นไฟสี่เหลี่ยมนะเออเหมือนตาเพชรอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะแต่คันนั้นเขาเป็นล้านนะจะแรงกว่านะครับนะอ่ะมาดู มาอีกแล้วมุมแพงตรงนี้เป็นมุมแพงนะครับสำหรับพวกแบบ สายเจ้าบุญทุ่มนะครับเจ้าบุญทุ่มนี่นะมุมแพงนะครับซึ่ง ผมก็เผลอไปกดมุมแพง ไปแล้วเมื่อสัปดาห์นู้นนะคันนี้ผมก็มีแล้วนะครับคันนี้เป็นรถ super rare ซุปเปอร์คาร์นะครับนะก็แรงตามภาษารถเลอมังนะครับ คันนี้นะ ผมบอกให้เลยนะครับท่านผู้ชมใครที่แบบ อยากจะลองเก็บซุปเปอร์คาร์นะครับมันก็จะมีความแรงแบบซุปเปอร์คาร์นั่นแหละนะก็แรงแบบหนักๆตามภาษาแบบโล่งๆโปร่งๆเหมือนรถแข่งนะครับแต่ความเด่นของมันตรงนี้นะผมชอบตรงที่มันนั่งคนเดียวนะครับนั่งคนเดียวนะแนวแนวเลอมังเลยมีน้อยคันนะครับที่นั่งคนเดียวนะครับรถแนวนี้นะเลอมัง นะ นี่นะครับคันนี้ก็เป็นรถ super rare นะ super rare ไม่มีขายในเว็บนะครับเอาออกไปแล้วนะครับคันนี้มีชื่อว่า Anis เอส แปดสิบ อาร์ อาร์ หรือ Anis เอส แปดสิบ ดับเบิล อาร์ นะครับคันนี้เป็นแนวแบบพวกรถญี่ปุ่นนิสสันอะไรประมาณนี้นะครับคันนี้ผมก็มีแล้วก็ พอมันมีแล้วมันก็เรียกเพื่อนมาเรื่อยๆนะก็กลายเป็นมีซุปเปอร์คาร์แบบนี้ สามคันนี้นะครับท่านผู้ชมนะสองคันนี้เป็นรถ เอ็น พี ซี นะครับขับกันเกลื่อนนะครับใครอยากเก็บใครอยากเก็บสะสม ก็มาเลยนะผมไม่แนะนำคันนู้นนะแต่ผมแนะนำคันนี้นะถ้าใครยังไม่มีนะครับเผื่อไปใช้ประโยชน์อะไรอย่างอื่นได้นะครับส่วนคันนี้ก็พวก super rare นะพวกเจ้าบุญทุ่มนะครับก็ พลาดไม่ได้นะถ้าไม่มีนะครับเพราะว่าคันนี้นานมาทีเหมือนกันมาครั้งนี้แล้วเนี่ยไม่นานหรอกแต่กว่าจะมาเนี่ยโหครั้งก่อนนะนานนะครับ คันนี้มีเด่นที่ ขับคนเดียวนะนั่งขับคนเดียวนะเจ๋งๆอ่ะเราไปดูรถแรที่ โชว์รูมพี่เหม่งดีลักมอเตอร์สปอร์ตกันต่อเลยนะครับ เสียงเงียบดีนะก็เป็นแนวรถ ขับแนวรถ custom เจ ดี เอ็ม นะครับไม่ได้แรงเหมือนพวกซุปเปอร์คาร์อะไรประมาณนั้นนะ custom เจ ดี เอ็ม ก็เท่ๆนะผมชอบแนวนี้นะเอาแบบเท่ๆเน้นสวยนะครับเน้นสวยอุ้ยรถตัดหน้าเมื่อกี้แวบๆเลยนะ นี่นะครับ ชิวๆนะ เอส ซี จี นี่จำได้เลยนะครับ ไป แอล เอส ซี จี นะไม่ใช่นะคนละอันกันนะอ่ะตัดหน้าเข้าไปเลยแล้วกันนะ นี่นะครับ อะไรตุ้มๆเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยเลี้ยวไม่ค่อยตรงนะอืม Premium Deluxe Motorsport ไปเลย นี่นะครับ นี่นะครับผมเข้ามาทีไรตกใจทุกทีนะครับ นะ คันนี้เป็นคันเดียวของมินิที่เป็นรถแรนะครับก็คือเอาออกจากเว็บไปแล้วเนาะใช่ไหมคันนี้นะนอกนั้นมินิไม่มีรถแรเลยมีรุ่นนี้คันเดียวนะ คันนี้นะครับคันนี้ผมก็มีแล้วขับมันไปแข่งแรลลี่นะแข่งที่เกาะคาโยเลยนะครับมันจะมีสนามแรลลี่โหชวนเพื่อนไปเล่นด้วยนะอย่างมันเลยนะผมแข่งนี่ก็แบบสุดยอดเลยผมขับคันนี้นะบอกเลยผมได้ที่โหล่นะก็คือผมแชมป์ขับรถช้านะผมจะปิดขบวนนะใครที่แบบจะมาทำท่าจะปิดขบวนผมไม่ยอมนะผมชนดันตูดไปหมดเลยนะนี่ว่ากันไปนะผมก็แพ้ห้าร้อยครั้งนะสถิตินะโอ้สุดยอดไปเลยนะครับนี่ จะโมหรือจะแนะนำรถคันนี้เป็นรถมินินะครับมีชื่อว่า วีนี่ Easy Sport นะครับคันนี้ราคาราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับคันนี้ไม่แพงนะครับบอกเลยนะแต่งก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะประมาณปกติทั่วไปคันนี้นะออกจากเว็บไปแล้วนะครับแนะนำนะมินินะใครอยากเก็บมินินะมาเก็บเลยมินิมีแค่ห้าคันเองนะครับเก็บให้หมดทุกคันเลยนะมินินะผมบอกให้เลยนะแล้วมีคันนี้แค่รถแรด้วยนะไปหาเก็บเสริมเอานะครับผมมีข้อมูลแล้วนะครับมินินะบอกเลยอ่ะไปดูคันต่อไป คันนี้ยังอยู่นะครับยังอยู่นะ แต่ว่าเปลี่ยนสีมาย้ายที่นะครับไปเอาอีกคันมานะสัปดาห์ที่แล้วสีม่วงอยู่ตรงกลางนะครับสัปดาห์นี้ ยังอยู่นะครับคันนี้เป็นรถตรีมฮาโลวีนนะคันนี้สำหรับนักนักสะสมต้องเก็บนะครับเพราะว่ามีความพิเศษแปลกนะครับเป็นธีมฮาโลวีนคันนี้มีขายอยู่ในเว็บอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาออกไปเมื่อไหร่นะบางทีมันก็เอาออกหายไปแล้วก็เอาเข้ามาอะไรอย่างนี้นะไม่แน่ใจน่าจะหมดพอหลังฮาโลวีนน่าจะมีอยู่อีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับคันนี้มีชื่อว่า แอล ซี ซี San Trut นะครับผมเรียกอย่างนี้นะซันตุสหรือซันตรัสหรือซันตรัสซันตาคลอสนั่นเองนะครับประมาณแบบซันตุซันตุ ซันตุสนะผมเรียกอย่างนี้นะครับรุ่นนี้นะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ เหรียญนะครับผมแนะนำไปกดซื้อในเว็บถูกกันหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้มันเพิ่มสีเข้าไปนะครับนะผมว่าทุกสายถ้ายังไม่มีต้องมาเก็บนะครับนะในช่วงฮาโลวีนเลยไฟมันจะแดงนะตามันแดงสวยงามมากนะครับคันนี้นะ chopper แบบ แอล ซี ซี นะครับแบบเจ๋งๆเลยนะครับอ่ะ ต่อมาคันนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถ เอ็น พี ซี เนาะ ใช่และ แอล ดับเบิลยู อะไรสักอย่างนะครับ คันนี้เป็นรถ แร เอ็น พี ซี นะครับ ก็คือ มีชื่อว่า Benefactor Scrafter แอล ดับเบิลยู บี นะครับ แอล ดับเบิลยู บี ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดพัน เหรียญนะครับ คันนี้เป็นรถสี่ประตูนะ เป็นรถแบบ รถ เอ็น พี ซี ขับกันนะครับ เยอะนะ แล้วก็ไม่มีขายในเว็บนะครับ เราขโมยไม่ได้นะ ประมาณนี้เขาเรียกแร เอ็น พี ซี นะ คันนี้ผมเก็บสะสม สามคันนะ สามคันที่ไม่มีขายในเว็บนะ มันจะมีขายรุ่นหนึ่งในเว็บก็คือรุ่น วี สิบสอง มั้งที่มีขายในเว็บนะครับ ทั้งหมดน่าจะมีสี่คัน ผมเก็บสามคันไปแล้ว ส่วน วี สิบสอง ก็ช่างมันนะ อยู่ในเว็บอยู่นะ ก็สำหรับมันเป็น เอ็น พี ซี นะ แนว เอ็น พี ซี ใครที่สาย เอ็น พี ซี เก็บรถเสมือนจริงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มาเก็บเอานะครับ คันนี้นะ ไม่แพงนะ ราคาก็ปกตินะครับ นี่นะครับ เบนซ์นะ สวยนะ นะครับ นี่นะครับ ก็มาเก็บเอานะครับ ใครที่จะเก็บเบนซ์นะ เก็บให้ครบก็สวยงามเหมือนกันนะครับ อ่ะ ต่อมาคันนี้ คันนี้นี่ อืม ผมไม่แน่ใจ ผมขอดูในเว็บหน่อยนะ คันนี้เนี่ย ชิสุฮากุโชนะครับ ชิสุฮากุโชนะ ผมจะเปิดเว็บให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูราคาด้วยนะครับ เผื่อเทียบนะครับ คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นนะ แนวบิ๊กไบค์นะครับ คันนี้ก็ แรงประมาณแบบ อืม เหมือน รถซูซูกิอะไรประมาณประมาณนี้นะ เหมือนซูซูกิ ซูซูกิอะไรประมาณนี้ นินจาวะ มันจะมีคาวาซากินินจา ซูซูกินินจา แล้วก็ซูซูกินินจา แล้วทุกอย่างเป็นนินจาหมดเลยนะ หรือแต่หัวนะ อ่ะ ไป ดูราคาก่อนนะ นี่นะครับ แปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ คันนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองดูในเว็บนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวแดก ตัวนี้ ตัวนี้จะ เก้าแสน กว่านะครับ จะคล้ายๆกันนะ ท่านผู้ชม ฮากุโช แดก นะครับนะ ตัวนี้จะเป็นตัวแดกนะ เหมือนกันเลย แต่ว่าจะยาวกว่าและเป็นแดกนะ ก็คือเผื่อใครสับสนนะ ผมเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ คันที่มีขายในเว็บเป็นตัวแดกนะ เก้าแสน กว่า ส่วนคันนี้นะครับ เป็นคัน ทั่วๆไปนะ ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้ เอ็น พี ซี ขับหรือเปล่าเนาะ นะ แปดหมื่นสองพัน นะครับนะ ลองมาดูนะครับ ท่านผู้ชมนะ แต่ไม่มีขายในเว็บนะครับ เป็นรถแรนะครับ ท่านผู้ชมนะ ใครสายมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะ อยากเก็บสวยงามก็มาเก็บไปนะครับ ประมาณนี้นะ นี่รถผียังอยู่เหมือนเดิมนะครับ รถผี รถผีทั้งหลายมีขายในเว็บนะครับ ตอนนี้นะ ก็ จริงๆแล้วมันก็มีขายอยู่ในเว็บนั่นแหละ แต่ว่าลดราคานะครับ ลดราคารถผีนะ ลดราคานะครับ ลองไปจับจองดูให้ครบนะ มีประมาณ สี่ห้า คันนะครับ มีทั้งรถลงศพนะ แล้วก็รถ อ่ารถคล้ายๆ Ghostbuster นะ แล้ววันสัปดาห์นี้ก็จะมีปลดล็อกลาย Ghostbuster ด้วยนะ เป็นคล้ายๆลาย Ghostbuster นะครับ แล้วก็รถผีก็จะมีรถโลงศพเนาะ รถ รถขนศพที่มีผีอีกคันหนึ่งเนาะ แล้วก็มีรถอะไร นะ แล้วก็มีรถพวกฮาโลวีนทั้งหลาย แล้วก็มีรถแฟรงเกนสไตน์ด้วยนะครับ แล้วก็มีคันนี้นะครับ ใครที่อยากเก็บสะสมนะในเว็บก็มีนะครับ ท่านผู้ชมไปดูในเว็บได้เลยนะ คันนี้มีชื่อว่า ดิคราสทอร์นาโดและล็อตนะ หรือดิคราสทอร์นาโด และล็อตนั่นเองนะครับ หนูล็อตนะ หนูล็อต อ่ะ ดูซิราคา ราคาก็ สองแสนหกหมื่นสี่พันหกร้อย เหรียญนะครับ ลดราคานะ ท่านผู้ชมก็มาดูเอาได้เลยนะครับสำหรับโชว์รูมพี่เหม่งสัปดาห์นี้นะครับ ผมแนะนำนะ คันนี้นะครับ มินิ ใครยังไม่มีสนใจเก็บมินิ ก็มาเก็บได้เลยนะครับ สายลิลิผมแนะนำนะมิมิอ่าลองเก็บพวกมินิให้ครบนะ มีไม่กี่คันเองนะครับ แล้วก็คันนี้นะก็ยังอยู่ในเว็บอีกเนิ่นนานนะครับ ผมบอกเลยใครที่อยากเท่ๆ ช่วงฮาโลวีนขี่ตาแดงๆ ก็มาจัดเลยนะครับ ส่วนที่เหลือ ก็ อืมแล้วแต่ชอบนะครับ ผมก็แนะนำประมาณนี้สำหรับสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมนี่ สำหรับสัปดาห์นี้ช่อง เอิ๊กเพย์รายการ GTA Tour อัปเดตรถแรต้องขอลาท่านผู้ชม ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับ อุ้ยมีเวสป้าเนี่ยนะ